ไปพ้อกับเสื้อกองอยู่ เสื้อกันหนาวจั่งซี้ล่ะ พวกนอร์ทเฟซ พวกหมู่เนี่ย เฮาก็มาซักรีด เราไปขึ้นใส่หุ่นไว้ในร้าน ร้านลุงศิลป์เนี่ยที่ว่าใส่ไว้ แขวนไว้ ยิงบาร์โค้ดเข้าไป ราคา 800 ว่าซั่น ซื้อมา 80 ร้านแถวใกล้ๆ เพิ่นเล่โลด เพิ่นสิจอบเบิ่งเด้ พวกเลาะใกล้ๆ กัน พวกแม่ญิงอะนะ ลุงศิลป์สิเอาหยังมาโชว์มื้อนี้ เพิ่นว่า ลิ้วมาใส่โลด อีต้อย เห็นเสื้อตัวนั้น มันก็แขวนบ่ทันได้พอ 20 นาทีมาฮอดร้านล่ะ ลุงศิลป์ 750 ได้ไหม มันว่า ราคา 800 เขายิงราคาบาร์โค้ดไว้ 750 ได้ไหมลุงศิลป์ มึงจะบ้าเหรอ กูซื้อมาตั้ง 80 บาท ว่าซั่น <laughs> เขาว่า เอา 800 ก็ 800 ว่าซั่น <laughs> เห็นบ่ มันบ่จำเป็นต้องตั๋ว ลางเทื่อขายถืกเขาว่าของบ่ดี ฮะ คันขายแพงละดีโลด <laughs> อีหลีเด้ คันหลวงตาขายว่าซื้อมา 80 บาท ขาย 99 บาท 199 สิ เพิ่นบ่อยากซื้อดอก ของถูก ของบ่ดี คัน 800 นี่ของดีโลดนะ เฮาบ่ดูถูกลูกค้าเด้ ให้เกียรติลูกค้าผู้มีเงินน่ะนะ <laughs> คันลางเทื่อเฮาเนี่ยซื้อมา ซื้ออย่างพวกรองเท้าคลาร์ก พวกเนี่ย พวกกุชชี่พวกเนี้ย ซื้อมามือสอง ซื้อมาคู่ละ 250 บาท เฮาก็มาขาย 2,500 จั่งซี้นะ จริงๆ 2,500 เอาหมด คันไปติดราคาไว้ 499 สิ เขาเบิ่งแล้ว โอ้ พอมาติด 2,500 ปุ๊บ รีบโลด ได้นะลุงศิลป์ ลุงนี้มีอีกไหม <laughs> เออ เอ้ย เอาไว้ก่อน กูไม่มี มึงซื้อคู่เดียวพอ เอาไว้คนอื่นด้วย ปุ้นเด้ ถ้ามึงอยากได้ยังมันเหลือ มึงค่อยมาเอาพรุ่งนี้นะ ขายให้มันตัวเดียวนั่นนะ มันอยากได้สองตัวสามตัวไม่ขาย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ มี กูนี่แหละ ว่าซั่น พรุ่งนี้ถ้ามันยังอยู่ มึงค่อยเอา ยามมื้อเช้ามาแต่เช้า <laughs> มาซื้อ เขาขายดีดี <laughs> คันขายถืกก็บ่ดี ของบ่ดีแบบว่า อีหลีตั๊ว ลองเบิ่งเด้อ ว่าบ่เชื่อกันไปเฮ็ดถืกๆ ขายถืกๆ คือจั่งผู้สาวงามๆ มันสิไปขายเขาถืกๆ เขาก็ว่าของบ่ดี ฮะ อีนี่แสดงว่ามันบ่คัดออกดอก เพราะว่าเขาลองฮ้องแพงๆ เบิ่งเด้อ <laughs> ค่าดองจัก 2 ล้านบาทว่าซั่นนะ 3 ล้านก็ได้นะ ชาตินี้คือสิบ่ได้ผัวนำหมู่ดอก